สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ ชาว YouTube และกับพี่น้องนานานักยิงปลานะครับผม คลิปนี้นะครับ พ่อลูกสองนะครับบันดอนนะครับ ผมพาพี่น้องนะครับมา หายิงปลานะครับ รอบค่ำนะครับ ผม เวลากะ สี่สามโมงแล้วครับพี่น้องสามโมงแลงนะครับ ผม หากับข้าวรอบแลงนะครับ ผม มื้อนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ได้นะครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ก็ มายืนเฝ้าโดนเติบแล้วพี่น้องบ่ทันได้เห็นปลาอยู่นะครับ ไม้ก็เป็นห้วยนะครับ ผมเป็นห้วยใหญ่นะครับ ผม ห้วยใหญ่ที่พ่อลูกสองเคยมาแล้วนะครับ เห็นปลานิลมันไหลก็เลยสิมาซ้ำเบิ่งนะครับ มาซ้ำไม้เบิ่ง มื้อนี้จักสิหมานบ่หมานพี่น้อง ตามลุ้นนำกันนะครับ ผม เพราะว่า เห็น พี่น้องนะครับ ชาวยิงปลานะครับ หลายคนอยู่นะครับ ที่ผ่านมาบางหันนะครับ ผม เพิ่นเมื่อแล้วนะครับ แต่ว่าพ่อลูกสองนี่ห้องกำมานะครับ ผม เห็นไปซี่กระบอกนะครับ ผม ครับคลิปนี้ก็มาเบิ่งกันเลยครับว่าสิได้ตัวบ่นะครับ ชมกันเลยครับผม ครับรอให้ขึ้นกันนะครับ บ่ขึ้นพี่น้องซัดเลย สิหนีก่อนนะครับ แต่ว่าบ่ถึกแล้วครับ ฝูงปลากระสูบก็หลายหลายเลยพี่น้อง นะครับ มาเห็นโตบ่ใหญ่นะครับ พี่น้อง โตรุ่น สองนิ้วสามนิ้วนะครับ ผม ลอยกินน้ำฟังนะครับห้วยกับห้วยยาวครับ เป็นสองด้านนะครับ พี่น้อง ห้วยใหญ่ครับผม ปลากระสูบกระสวบดีนะครับ ผมลอยน้ำฟังนะครับ แต่ว่าบ่เห็นตัวใหญ่พี่น้องคันเห็นตัวใหญ่นี่พ่อลูกสองก็สิซัดคือกันนะครับ ก็สิเก็บคือกันนะครับ ผม ได้สองตัวสามตัวก็พอลาบนะครับ ผม ถ้าเห็นนะครับ อันนี้ก็บ่ทันได้เห็นตัวใหญ่นะครับ ผมเห็นแต่ตัวน้อย อันนี้ก็เป็นเพิ่นกัดตึกนะครับ ผม โดนครับโดน โดนครับโดน โดนแล้วพี่น้องโดนแล้วครับ เป็นปลานิลนะครับ เป็นปลานิล มาน้ำลึกๆ พาพี่น้องเบิ่งนะครับ ว่าถือจังไหนนะครับ ยังบ่พูพี่น้องคือเบาแท้บ่ โทษด้วยครับ ไปพี่น้องลงไปเบิ่งครับ ถือใส่บุครับพี่น้อง มาแบบ คือเป่าแท้ โอ้มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว เข้าตา โอ้ โอ้ใหญ่เลยครับพี่น้องใหญ่ครับ ใหญ่เลยครับ ใส่สวยเลยนะครับ โอ้มาน้ำลึกๆพี่น้องว่ามันสิบ่ถึกนะครับ เพราะลูกสองก็กำลังสิกลับพอดีนะครับผม เพราะว่า ปลาบ่ขึ้นครับพี่น้อง อันนี้ก็มาน้ำลึกๆครับ นี่นะครับพี่น้อง ใส่กะต้มกะได้การเลยนะครับสวยเลยนะครับ ติดเข่าหัวเลยนะครับผม โอ้วานสีเหี่ยวพี่น้องมื้อนี้ ว่ามันสีเหี่ยวนะครับบ่เหี่ยวนะครับผม แต่ดีนะครับยังได้อยู่นะครับผม เพื่อโตงามเลยนะครับผม พ่อลูกสองก็สิลองจอบไปอีกอยู่ดอกครับพี่น้อง นะครับ กันเทื่อได้ก็ ก็พอดีแล้วครับพอได้ไปกินนะครับผม ฝากกดติดตามในเด้อครับกดกระดิ่งในเด้อครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเพื่อในการทำคลิปต่อไปนะครับผม เดี๋ยวพ่อลูกสองขอจอบต่อกันนะครับผม ใส่สวยด้วยนะครับ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ คือสิได้ตัวเดียวเนี่ยแหละครับพี่น้อง นะครับ พ่อลูกสอง มาจอบแล้วก็ค่ำแล้วนะครับผมมาก็มาสามโมงนะครับตอนนี้ก็สิเกือบเกือบสี่โมงสี่โมงแล้วครับมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับผม ครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงนี่แหละครับพี่น้อง นี่นะครับตัวปลา ตายแล้วพี่น้อง นะครับ ได้ตัวเดียวครับพี่น้อง <laughs> ได้ตัวเดียวครับพอได้กินครับพอได้ไป ต้มนะครับไปหนึ่งนะครับ พ่อลูกสองก็สิ กลับแล้วครับพี่น้องก็สิขอลาพี่น้องนะครับ ไปแต่เพียงเท่านี้นะครับที่ฝ้ากเอาปลาไปให้แม่บ้านนะครับเฮ็ด กับข้าวนะครับผม ครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ ก็ขอลาพี่น้องนะครับไป แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณครับ